เอาละครับเด็กๆครับกลับมาพบกับพี่ฟลุ๊คเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับมันจะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายของการติวนี้แล้วนะครับพี่ฟลุ๊คเก็งข้อสอบที่เป็นโจทย์ปัญหาไว้ให้บ้างเผื่อบางครั้งเนี่ยเด็กๆไปเจอโจทย์ปัญหายาวๆนะครับแล้วก็ ไม่ได้มีแนวทางเลยว่ามันจะเป็นบทไหนนะครับพี่ฟลุ๊คบอกเลยว่าก็มันจะมีบทที่มีเอกลักษณ์เป็นประจำแล้วก็ออกอยู่บ่อยๆอยู่บทหนึ่งนะครับนั่นคือเรื่องของโจทย์ปัญหาเรื่องร้อยละอัตราส่วนแล้วก็เปอร์เซ็นต์เรื่องราวพวกนี้นะครับเด็กจะต้องอ่านโจทย์แล้วพยายามมองหา keyword ให้เจอ keyword ที่สำคัญคือ1เลยเขาจะพูดคำว่าร้อยละของใครสักคน เขาจะพูดคำว่าเปอร์เซ็นต์ของอะไรสักอย่างให้เด็กๆเทียบตามสูตรเหมือนตอนคิดเรื่องของแผนภาพวงกลมเลยโอเคป่ะเทียบเปอร์เซ็นต์คูณกับของของคือคูณใช่ไหมคูณกับสิ่งที่เขากำลังสนใจอยู่หลักการมีอยู่แค่นี้นะครับดังนั้นแปลว่าเจอโจทย์ข้อใดก็ตามนะครับหลักการอ่านโจทย์คืออ่านไปเขียนไปเพื่อวิเคราะห์นะครับดังนั้นข้อ11เรามาลองอ่านข้อสอบที่เป็นเรื่องจริงกันดู <laughs> นะครับเรื่องจริงเพราะว่าพี่ปุ๊กมีรายได้ 450,000 อยากได้แหละไม่ใช่อะไรหรอกเนี่ยมีรายได้นะครับแต่เขาไม่ได้เขียนว่าต่อไหนนะอาจจะเป็นรายได้ต่อแบบหลายปีก็ได้หรืออาจจะเป็นรายได้ต่อชั่วโมงโอ้รายได้ต่อชั่วโมงแหละเพราะพี่ปุ๊กเป็นสุลต่าน นะครับต่อชั่วโมงนะครับนะเท่านี้เลยเยอะไปเยอะไปนะครับต่อเดือนพี่ปุ๊กก็ยิ้มแล้วใช่ไหม นะพี่ปุ๊กมีรายได้ 450,000 บาท ซึ่งแบ่งเป็นค่าซื้อของเล่นนี่สำคัญสำหรับชีวิตเรานะครับ <laughs> นะครับแปลว่าพี่ฟุกอ่านไปเขียนไปนะเนี่ยคือจำนวนทั้งหมดพี่ฟุกชอบเรียกอยู่แล้วว่าจำนวนนี้คือตัวแปร n นะครับซึ่งจำนวนตัวแปร n เนี่ยนะครับก็จะต้องเทียบเท่ากับ 100% ของข้อมูลนะครับถ้าเด็กๆคิดแบบง่ายๆไปเลยนะครับก็คิดจาก 100% ไปเลยเดี๋ยว 450,000 ค่อยว่ากันที่หลังงั้นตอนนี้พี่ฟุกบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวพี่ฟุกจะตั้งต้นเอาโจทย์ข้อนี้มาเริ่มจาก แบ่ง 100% ก่อนเลย ซึ่ง 100% นะครับเขาบอกว่าส่วนแรกเขาแบ่งไปซื้อของเล่นอันนี้เขียนย่อๆของเล่นนี่แหละทอย ทอยนะครับของเล่นนะครับ 57% ของปริมาณทั้งหมดถูกแบ่งให้กับของเล่นก่อนเลยนะครับ นะ ต่อมาแบ่งเป็นเงินเก็บคนเราต้องมีเงินเก็บบ้างอีก 17% saving money saving money อีก 17% อย่างนี้ดีกว่านะครับมีเงินถุงเงินถังเนี่ยก็เก็บไว้ไปเพื่อซื้อของเล่นในอนาคตนะไม่ใช่แล้วนะครับเอาไว้นั่งแบบเพิ่มพูนความรู้ตัวเองเรียนหนังสือใช่ไหมนะครับ ต่อมาของรายได้ทั้งหมดที่ได้ต่อมาครับเงินส่วนที่เหลืออ๋อส่วนที่เหลือคือกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เราหาได้นะไอ้เงินส่วนที่เหลือนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็มาจากตรงนี้ไงมันต้องรวมกันได้ 100% ใช่ไหมเด็กครับแปลว่าเราตั้งธงก่อนว่าหมดเนี่ยมันจะต้องรวมกันได้100ประเด็นคือตรงนี้57กับ17เนี่ยรวมๆกันเล่นๆในใจนะครับก็จะได้เป็น60 74% แล้วจริงเปล่า แต่ถ้าเกิดตรงนี้เด็กๆรวมกันเล่นในใจมันจะได้ 74% แล้วแปลว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะต้องครบ100พอดีงั้นแปลว่า74รวมกับเท่าไหร่ครบ100ก็ต้องรวมกับ 26% นั่นเองครับงั้นข้อนี้ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็น 26% ทีนี้เขาบอกว่าเงินส่วนที่เหลือเนี่ยมีการแบ่งครับส่วนแรกแบ่งเป็นค่าเดินทาง3ส่วน อันนี้เอามา3ส่วน แบ่งเป็นค่าเดินทาง3ส่วนเดี๋ยวก่อนขอเขียนก่อน ค่าเดินทางเขียนย่อๆค่ารถแล้วกัน นะครับแล้วก็ใน 26% นี้นะมีการแบ่งต่อเนื่องอีกครับแบ่งเป็นค่าอาหารกินแล้วกันกินนะครับอีก4ส่วน แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะจิปาถะก็คืออะไรก็ได้แล้วแต่อื่นๆแล้วกันอื่นๆนะครับ ETC นี่ ETC อื่นๆอื่นๆอื่นๆอีก6ส่วน เดี๋ยวก่อนนะเด็กๆฟังนะนี่ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะแต่เขาเรียกว่าส่วน แปลว่าจริงๆแล้วไอ้3อันเนี้ยเขาไม่ได้แบ่งเป็น3ส่วนจริงนะเขาหลอกเรา3ส่วนที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เด็กเอาไปหาร3นะเพราะการหา3แปลว่าต้องแบ่งแต่ละส่วนเท่ากันจริงไหมแต่นี่มันเท่าไหมไม่เท่านะพอค่ารถมันก็3ส่วนค่ากินก็4ส่วนค่าอื่นๆก็อีก6ส่วนแปลว่าจริงๆแล้วมันถูกหั่น 26% นี้เป็น3ส่วนบวก4ส่วนเป็น7 7บวก6เป็น13ส่วน เพราะฉะนั้นข้อนี้รู้หรือเปล่าว่า 26% ถูกแบ่งเป็น13ส่วนจึงต้องไปหาร13ถูกเปล่างั้นแปลว่าถ้าเกิดหาร13แปลว่าเราจะได้ส่วนละกี่เปอร์เซ็นต์ ก็26หาร13ไง ใช่ไหมก็ต้องส่วนละ 2% งั้นถ้าเกิดสมมุติเขาบอกว่าค่ารถเนี่ยเอาไป3ส่วนไม่ใช่แค่ 3% นะแต่เป็น3คูณ2อันนี้ก็4คูณ2อันนี้ก็6คูณ 2% เบ็ดเสร็จแล้วแปลว่าอันนี้คือ 6% ต่างหากของจริง แปลว่าจริงค่ารถอะ 6% โอเคเปล่าเนี่ยเห็นมันต้องอ่านแล้วก็วิเคราะห์ไม่ยากหรอก4 2จริงข้อนี้ก็คือ 8% นี่แล้วก็อันเนี้ย6 2ก็คือ 12% จบแล้วงั้นแปลว่าข้อนี้ถ้าเด็กๆเอาเปอร์เซ็นต์ทั้งหลายแหล่เนี่ยตั้งแต่57 17 6 8 12รวมกันก็จะได้ครบยอดเดิมคือ 100% พอดีเดะโอเคเปล่ามันจะได้ตามยอดนั้นพอดีเดะโอเคทีนี้เรามาอ่านโจทย์กันดีกว่าว่าเขาถามอะไรโจทย์ถามว่าค่าใช้จ่ายในส่วนที่เป็นค่าอาหารเนี่ยไปมากกว่าค่าเดินทางกี่บาทสังเกตอาหารการกินคือ 8% ค่าเดินทางค่ารถคือ 6% แปลว่ารู้แล้วจ้างั้นแปลว่าถ้าจะถามคำถามนี้แล้วล่ะก็อุ้ยสบายใจแล้วขอเลื่อนหน่อยแล้วกันเกะกะมากอันนี้นะครับเราตอบได้เลยนะครับก็คือเราก็เอาค่าอะไรเลยค่ากินใช่ไหมครับลบด้วยค่ารถใช่ไหมกินลบกับรถก็แปลว่าเอา 8% เนี่ยต่างกันกับ 6% จับลบกันก็ตอบ 2% จริงไหมงั้นข้อนี้ตอบ2เลยจริงป่ะ ไม่จริง ตอบไม่ได้ เขาถามกี่บาทเพราะฉะนั้นเด็กๆตอบเป็นหน่วยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะเขาไม่ถามว่าร้อยละเท่าไหร่เด็กๆต้องทำยังไงมันคือ 2% ของอะไรของ 450,000 ไง มันต้องคำนวณอย่างนี้ ใช่ไหมเอางั้นเหมือนเดิมหลักการเดิมจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้เฮียไม่ว่าแต่ว่าเอาง่ายๆชีวิตดีขึ้นถ้าเรารู้ว่าของคืออะไรนะของคือคูณเราจะเปลี่ยนจาก 2% เป็น2ส่วน100ครับแล้วก็จับคูณกับ 450,000 ได้เลยไม่ต้องเสียเวลาไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์อีกต่อไปแล้ว คูณตามสัดส่วนเลยนะครับแปลว่า0ตัด0ปัดแง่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 หายหมดนะครับก็จะเหลือ 4,500 คูณ2แปลว่าจริงๆแล้วต่างกันอยู่ 9,000 เรียบร้อยนี่ สมเป็นสุลต่านจริงๆนะฮะ โอเคไหม นี่ต่างกันอยู่ 9,000 นี่ยังไม่ได้คำนวณเลยนะว่าจริงๆแล้ว แต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่กินกี่บาทนะครับโอ้โหนี่ขนาดแบบนี้นะแปลว่าส่วนหนึ่งนี่โอ้โห 2% อ่ะง่ายๆคือถ้าอยากรู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็ 2% มาคิดเป็น 9,000 บาทอันนี้ก็ 9436 กิน 36,000 โอ้โห บริโภคอลอตนะครับแต่เด็กๆอย่าไปคิดมากเพราะว่าค่าของเล่นเยอะกว่า 57% เยอะเกินนะครับเรียบร้อยอ่ะนี่คือข้อที่11นะครับลูกประมาณนี้เลยนี่คือข้อที่11นะครับเห็นไหมก็ไม่มีอะไรมันคือข้อสอบที่เหมือนจะต้องเทียบเป็นอัตรยางแต่ถ้าเราฝึกฝนโจทย์เปอร์เซ็นต์บ่อยๆจะรู้ว่าเทียบแล้วจริงๆคือส่วนที่สนใจส่วนหารด้วยทั้งหมดก็พอแล้วแต่เราต้องอ่านแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะมันถึงจะได้ออกมาเป็นภาพแบบนี้นะครับนะนี่ก็คือเราเขียนไปตามคำบอกเล่านะครับอ่ะหลายๆครั้งก็จะมีโจทย์แบบนี้มาให้เด็กๆลองทำนะครับอ่ะทีนี้ไปต่อดีกว่านะครับ เขาบอกว่า ข้อ12ครับอันนี้เริ่มเป็นโจทย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่ว่าเริ่มเกี่ยวกับการอะไรนะออกสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งและจำนวนคน ลองอ่านดูมองภาพพี่ฟุกแนะนำว่าภาพที่มันแบ่งของเป็นสัดส่วนอะไรพวกนี้พยายามปอมองแตกกิ่งแบบที่พี่ฟุกสอนเมื่อกี้แหละมันจะช่วยได้ทำให้เห็นภาพรวมด้วยว่าจริงๆแล้วมันมีกี่กลุ่มนะครับอ่ะเขาบอกว่าในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนนักเรียนตกใจนึกว่าผู้แทนราษฎรนะครับมีผู้มาออกเสียงเลือกตั้ง 60% ของผู้มีสิทธิ์มีเสียงทั้งหมด ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย เขาไม่ได้บอกว่าผู้มีสิทธิ์เสียงทั้งหมดคือเท่าไหร่ โอเคป่ะงั้นแปลว่าอันนี้มันก็คือปริมาณคนก้อนหนึ่ง ที่มีสิทธิ์ออกเสียง โอเคไหมงั้นพี่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่พี่สมมติให้มันเป็น n คนก่อนแล้วกัน แต่พี่ไม่ได้สมมติคนทั้งหมดนะพี่สมมติคนที่มาออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยที่บอกว่า 60% ของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยเป็น n คนนี่คือคนที่มาเลือกตั้ง มาเลือกตั้ง มาเลือกตั้งขอเขียนก่อน บางคนบอกพี่ฟุกขาแล้วทำไมไม่เป็น 60% ของ n ล่ะคะเพราะว่า ถ้าเป็น 60% ของ n แปลว่าพี่ฟุกจะต้องให้ n เป็นคนที่มีสิทธิ์ แต่คำถามคือเวลาวัดผลเลือกตั้งเราไม่สนใจนะครับว่าคนที่มีสิทธิ์มีเท่าไหร่เราสนใจคนที่มาออกใช้สิทธิ์งั้นนี่คือกับดักแรกสุด ที่เขามาแกล้งหนู 60% เนี้ยไม่ต้องบอกก็ได้ เพราะบอกมาไม่ได้มีผลต่อการเลือกตั้งอยู่แล้วคนไหนนอนทับสิทธิ์ไม่ออกไปเลือกตั้ง ไม่มีสิทธิ์ ไม่ต้องเอามาคำนวณเพราะว่ามันไม่มีผลต่อการออกเสียงอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะเขาเลือกที่จะไม่มาออกเสียงจริงไหมครับดังนั้นคนที่จะมาเลือกสภาผู้แทนนักเรียนได้ไม่ว่าจะบอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์จะมา 70% 50% 80% คนกลุ่มนี้มี n คนพี่ฟุกสมมุติแบบนี้เลยแล้วค่อยประโคบอย่าไปโดนหลอกด้วยตัวเลข 60% ไม่ได้ใช้ตลอดไม่ใช่ข้อมูลให้มาฉันจะต้องใช้ฉันจะต้องใช้ไม่เกี่ยวเลยนะครับแต่เขาบอกว่า1ใน3ของผู้ที่มาออกเสียงแปลว่าจาก n คนนี่นะมี1ใน3คน หรือ1ใน3 n โอเคเปล่า1ใน3 n นี้เลือกตั้งพรรคอะไร เขาบอกว่า1ใน3 n เนี่ยนะครับไปเลือกสิทธิ์ออกเสียงเลือกพรรคอะไรพรรครักโรงเรียน อุ้ยรักแบบรักษาด้วยนะรักแบบรักษา พรรครักโรงเรียนตั้งชื่อดีตั้งชื่อดีนี่รักโรงเรียนรักโรงเรียนจริงๆมันไม่ต้องออกเสียงเนาะ รักโรงเรียนนี่พรรครักโรงเรียนนะครับของเราก็รักเหมือนกันเป็นลอลิงโอเคไหม ขโมยกลับบ้านใส่กระเป๋าถุยนะครับโรงเรียนไม่ใช่ข้าวของนะครับพี่ฟุก นะครับเอ้าต่อมาอันนี้คือ1ใน3ใช่ไหมต่อมาคือ แล้วอีก1ใน3เนี่ยเลือกพรรครักโรงเรียนเนี่ยเว้นบรรทัดเนี่ยเสียววาบเสียววาบเดี๋ยวอ่านผิดแย่เลยแล้วเขาบอก1ใน2ก็คือครึ่งหนึ่งของผู้ที่มาออกเสียงเนี่ยดันเลือกพรรคไปก่อน เดี๋ยวก่อนเขาไม่ได้แปลว่าเขาพักผ่อนแต่ชื่อพรรคของเขาคือพรรคไปก่อน พรรคไปก่อนอันนี้เขาบอกเราว่าวะเนี่ย <laughs> คือพักไปก่อนนะยังไม่ต้องทำไม่ใช่มันชื่อพรรค พักไปก่อนอะไรของมันวะเนี่ยใครมันตั้งชื่อวะเนี่ยพักไปก่อนอ๋อก็คือให้เราพักก่อน เข้าท่านะเข้าท่าเป็นพี่เลือกพรรคนี้นะโอเคไหม ดู อ่ะพักไปก่อนแล้วกันพักไปก่อนนะครับคือเหมือนพอเราจะกาใช่ไหมรักโรงเรียนเหนื่อยจังเลยดูต้องรักอนุรักษ์โรงเรียนพักไปก่อนอุ้ยเราได้พักก่อนเลยกาเลย หลอกนี่หว่า หลอกนี่หว่า ใครแบบจิตอ่อนแย่เลยอ่ะงั้นแปลว่าปริมาณคนจาก n คนนะ1ใน3ไปเลือกรักโรงเรียน1ใน2ไปเลือกพรรคไปก่อน <laughs> แล้วผู้ที่มาออกเสียงที่เหลือทั้งหมดเนี่ยดันเลือกพรรคอนุรักษ์ใคร แต่ละชื่อพรรคเนาะปวดหัวนะฮะอีกพรรคหนึ่งคือพรรคอนุรักษ์ใคร เมื่อกี้คือมีอนุรักษ์โรงเรียนอันนี้เป็นอนุรักษ์ใครวะไปอนุรักษ์ใครวะเนี่ย นะครับอันนี้คือไม่ได้บอกประชาชนมาด้วยฮะแต่บอกว่ามีกี่คน562คนว้าซ่าว้าซ่า อ้าวพี่ฟุกขาแล้วอย่างนี้คิดยังไงล่ะคะเขาถามว่า อยากทราบว่าผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกพรรคใดมากที่สุดและกี่คน แสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องแปลงตัวนี้เป็นตัวเลขมีแค่พรรคอนุรักษ์ใครคนเดียวเท่านั้นที่ได้เป็นตัวเลขมาอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้ก็ดีตัวนี้ก็ดียังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัวเลขเลยงั้นหน้าที่ของเราครับถ้าเราจะเปลี่ยนพรรค2อันแรก ให้เป็นตัวเลขแล้ว แล้วก็เราต้องหา n ให้เจอก่อนว่า n มันใช้กี่คน แต่โจทย์ข้อนี้ไม่ได้บอกว่า n กี่คน มันเลยยากตรงนี้แหละครับ ดังนั้นแปลว่าคำใบ้เดียวที่เป็นคนที่เราต้องโฟกัสก็คือบริเวณพรรคอนุรักษ์ไทยนี่แหละครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วพรรคอนุรักษ์ไทยคิดยังไงล่ะครับพี่ฟุกมี2แนวทางครับ 1 คือการแบ่งเป็นสัดส่วนแบบนี้เด็กๆต้องรู้ว่ามันสามารถแบ่งเป็นหลักเปอร์เซ็นต์ได้ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะคิดเป็น 100% ถ้าคิดเป็นเศษส่วนก็แปลว่า มันจะต้องเป็นจำนวนที่ถูกแบ่งเป็นส่วนเท่ากัน แต่ข้อนี้ส่วนมันเท่ากันไหม มันก็ไม่ได้เท่ากัน โอเคป่ะนะครับ งั้นแปลว่าเราต้องมองว่าไอ้562เนี่ยมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์กันแน่นะครับ แต่ข้อนี้พี่ฟุกแอบบอกนิดนึงละกันนะ ถ้าเด็กๆจะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์มันอาจจะดูคำนวณยากหน่อย มันอาจจะดูคำนวณยากหน่อย พี่ฟุกก็เลยบอกว่าเอาจริงถ้าเกิดจะทำแนวคิดข้อนี้ให้มันง่ายดายเด็กควรจะต้องเจ้าเล่ห์หน่อยก็คือ เด็กเห็นใช่ไหมว่าเลขพวกนี้ตัวส่วนมันทำไมกันนะ มันไม่เท่ากัน เดี๋ยวพี่ฟุกจะทำการหาคอรนอของตัวนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะปรับตัวเลขนิดนึงให้ส่วนมันเท่ากัน ใครเคยเรียนนะ จะรู้ว่าถ้าเราจะทำให้ส่วนเท่ากัน เราจะเอาเลขน้อยคูณกับเลขมาก หรือไม่ก็คูณไขว้เลย อย่างข้อนี้3กับ2เด็กๆลองไปหาคอรนอดูก็ได้นะครับ เราจะพบว่าคอรนอคือ6พี่ฟุกก็จะตัดแต่งโจทย์หน่อยเพื่อให้ตัวส่วนมันเท่ากัน มันจะได้รู้ว่าแบ่งเป็นกี่ส่วนงั้นข้อนี้พี่ฟุกนะเห็น3กับ2ไม่เท่า พี่ฟุกแอบคูณ2คูณ2เข้าไป เพราะว่า3คูณ2จะได้6ในขณะเดียวกันก็คูณ3คูณ3เข้าไป แต่ถ้าเด็กๆไม่ทำแบบนี้ เด็กๆก็ต้องไปนั่งเทียบเป็นอย่างตายางนะครับ เพื่อให้มันง่ายขึ้น แต่พี่ฟุกทำแบบนี้แหละ มันง่ายดี ถ้าคูณเนี่ยพี่ฟุกก็จะทำอย่างนี้ แปลว่าตัวเนี้ย รักโรงเรียนจะเลือกเป็น 2n ส่วนด้วย6 ส่วนพักไปก่อนจะกลายเป็น 3n ส่วนด้วย6 หมายความว่าไง ส่วนข้างล่างคือจำนวนทั้งหมดที่แบ่ง แปลว่าข้อนี้มันคือแบ่งเป็น6ส่วน ถูกป่ะมันแบ่งเป็น6ส่วน เพราะมันหาร6เหมือนกัน ดังนั้นเด็กๆรู้ไหมว่าพี่ฟุกทำแบบนี้ทำไม เพราะถ้าเกิดอันนี้แบ่งเป็น6ส่วน อันนี้แบ่งเป็น6ส่วน อันนี้เอามาแล้ว2ส่วน อันนี้เอามาแล้ว3ส่วน เด็กๆครับ เราเพิ่งบอกว่า 100% เนี่ย มันกำลังถูกแบ่งเป็น6ส่วน งั้นเราไม่ต้องไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้มันเหนื่อย เราสามารถแบ่งเป็นสัดส่วนเหมือนข้อเมื่อกี้เลยที่พี่ฟุกอ่ะเอามาคิดกับ 26% เนี่ย มุมมองนี้มันจะทำให้ง่ายขึ้น ตรงนี้แบ่ง6ส่วน ตรงนี้แบ่ง6ส่วน แปลว่าอันนี้คำถามคืออันนี้เอามาแล้ว2ส่วน อันนี้เอามาเพิ่มอีก3ส่วนเป็น5ส่วน คำถามคือต้องเพิ่มอีกกี่ส่วนจะได้ครบ6ส่วนพอดี ตอบเพิ่มอีก1ส่วน แปลว่าไอเนี่ยจริงๆมันคือ1ใน6ส่วนของ n และการที่โจทย์บอกใบ้มาแปลว่า1ส่วน6ส่วนของ n มันคิดเป็น562ครับ ดังนั้นแปลว่าถ้าเด็กๆอยากรู้ว่า n ทั้งหมดมีเท่าไหร่ เด็กๆก็คูณไขว้จบแล้วเนี่ย งั้นถ้าเกิดข้อนี้เขาถามว่ามีคนมาเลือกตั้งทั้งหมดกี่คนตอบเลยครับเอา6คูณกับ562คน จบถ้าโจทย์ถามนะตอบเท่านี้เลย ปิ้งปองได้แล้ว เทียบอย่างนี้เลยเทียบกันซื่อๆเลยเห็นไหม แล้วเด็กก็จะรู้ว่านี่ไงพี่ทำอย่างเงี้ย มันชัดเจนเลย เพราะว่าสุดท้ายอันนี้ อันนี้ อันนี้ เห็นไหมมารวมกันได้6ส่วนพอดีเป๊ะก็เราแบ่งเป็น6ส่วน ทำไมไม่แบ่งเป็น2ส่วน เพราะแบ่งเป็น2ส่วนคนนี้ก็จะมีปัญหาเพราะมันส่วน3ทำไมไม่แบ่งเป็น3ส่วนคนนี้ก็จะมีปัญหาเพราะคนนี้มันส่วน2งั้นทำส่วนให้มันเท่ากันซะเราก็จะรู้แล้วว่ามันต้องแบ่งกี่ส่วนจบคิดง่ายๆ นะครับอ่ะสรุปนะตอนนี้เด็กๆก็จะได้ n มาครอบครองแล้วครับแต่โจทย์มันไม่ได้ถาม n นะพี่ฟุกก็เลยไม่คูณเลขเพราะกลัวจะเหนื่อยฟรี สิ่งที่โจทย์ถามคือเลือกพรรคไหนมากที่สุดเห็นไหม ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งพรรคใดมากที่สุดและมีกี่คนคำถามคืออันนี้2ส่วนอันนี้3ส่วนอันนี้1ส่วนงั้นแปลว่าพรรคที่ได้รับเป็นผู้แทนนักเรียนและชนะเลิศในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้แก่ ทัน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 พรรคอะไรโลกพักไปก่อน พักไปก่อนนะครับเด็กๆไปกินน้ำนะกินข้าวให้เรียบร้อยคนละพรรคกันแต่ถูกต้องข้อนี้ต้องตอบพรรคไปก่อนแต่ต้องตอบปริมาณคนด้วยเอาเร็วคำตอบคือเลือกพรรคไปก่อนจ้ะ เลือกพรรคไปก่อนจ้ะส่วนจำนวนคนก็คือ3ใน6คูณกับ n ซึ่ง n ตัวนี้เพิ่งหามาได้เมื่อสักครู่ก็มาแทนซื่อๆตรงๆนั่นแหละมันก็คือ6คูณกับ5 6 2นี่ไงข่าวดีพี่ฟุกเลยไม่ต้องมานั่งคิดเลขให้มันเหนื่อยเห็นใช่ไหมล่ะว่าแม่6มันเจ้าเจ้ากันมันเจ้าเจ้ากันแปลว่าข้อนี้เด็กๆก็คูณเลขกระจัดกระจายเข้ามาก็ชนะเลิศแล้วเกมเนี้ย easy จัดๆเลยใช่ไหมเอาไปคูณ3ไปคูณตัวนี้3คูณ2ก็ได้6 6 3 18ใส่8ทด1 5 3 15บวก1ก็เป็น16แบบเนียนๆคำตอบตอบ1686คนครับโอ้โห นักเรียนมันกี่คนวะเนี่ยโรงเรียนเนี้ยนะครับเยอะจัดๆเลยเลือกแค่พรรคนี้นี่มันโรงเรียนขนาดใหญ่โอเวอร์พิเศษเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับนะ โรงเรียนประเทศไทยนี่ 3,000 กว่าคนนี้ก็ถือว่าโหดมากนะ เนี่ยขนาดใหญ่พิเศษเลยนะโอ้โห นะครับนี่มัน 3,600 เกือบ 4,000 นะจุกๆครับเลือกกันจุกๆโอเคไหมนะครับเรียบร้อยอ่ะก็จบกันไปนะครับกับการติวนะครับแนวข้อสอบนะครับที่เคยออกแล้วก็ออกบ่อยๆนะครับพบกันเยอะๆฝึกทำแล้วก็คว้าคะแนนได้นะครับของข้อสอบสอบเข้าโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนะครับที่หลายคนนะครับตั้งเป้าหมายไว้นะครับสุดท้ายนี้จบคลิปวิดีโอนี้พี่ฟุกก็อยากจะอวยพรเด็กๆนะครับขอให้เด็กๆโชคดีในการสอบนะครับอุปสรรคเนี่ยมันมีกับทุกๆคนครับสุดท้ายเราแค่วัดกันว่าใครจะสามารถยืนอยู่บนอุปสรรคแล้วผ่านพ้นมันไปได้โอเคป่ะคนที่ผ่านพ้นไปได้คือผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ครับพี่ฟุกขอให้เด็กๆโชคดีในการสอบครับและเป็นผู้ที่ยืนอยู่ตรงจุดสุดท้ายของชัยชนะนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับและมีโอกาสคงเจอกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สู้ๆนะครับ